ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพยิ่ง วันนี้ขอเสนอเรื่องของลัคนาราศีกันย์ ซึ่งวันนี้เสนอในวันของล่วงหน้าของวันที่ 20 กันยายน 2567 ซึ่งล่วงหน้าค่อนข้างนานหน่อยนะ ก็อยากให้กำลังใจผู้มีลัคนาราศีกันย์ เพราะดาวราหูเขาเล็งอยู่ ปัจจุบันเนี่ยซึ่งเขามาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยเล็งราศีกันนานแล้ว และปีหน้าปีพ.ศ. 68เนี่ยก็จะย้าย แต่ย้ายออกไปแล้วดาวเสาร์ก็เสียบต่อไปอีก แต่เอาเรื่องปัจจุบันก่อนนะครับ คือดาวศุกร์จรมาราศีกันดาวอาทิตย์ก็จรมาราศีกันดาวพุธก็จรมาราศีกันบ้านตัวเองแต่ทั้งหมดเขาไม่ใช่เพื่อนของราหูที่กำลังเล็งอยู่นะปัจจุบัน และดาวศุกร์ ที่จรเข้าราศีกันก็อ่อนกำลังลงเพราะเป็นนิจ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนวินาศของราศีกันมาอยู่ราศีกันก็จะขลุกขลักมีเหตุอะไรบ้างพอสมควร ก็ ดาวพุธก็อยู่บ้านตัวเอง อาทิตย์พุธศุกร์คุยกันได้จะมีเรื่องอะไรอะไรก็คุยกันได้เป็นเพื่อนกันราศีกันราหูจะมาทำอะไรก็ยากจะมาปล้นดาวศุกร์ก็ยากจะมาทำลายดาวอาทิตย์ก็ยากราหูจะมาทำลายดาวพุธก็ยากเพราะดาวพุธก็อยู่บ้านตัวเอง ส่วนเรื่องงาน จะต้องตัดสินใจทางใดทางหนึ่งเพราะดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะ ของราศีกันเข้าเรือนการงานเพราะฉะนั้นต้องสรุปเรื่องการงานว่าเอาทางใดทางหนึ่งก็แล้วกัน เอาละก็สรุปเรื่องดาวเทวดาจรที่เข้าราศีกันแบบไม่เห็นพระองค์นะ เพราะทุกคนก็คงยังไม่เข้าใจ ดาวพฤหัสยกตัวอย่างคือดาวพฤหัส คือเทวดาจรท้าวทัตรสซึ่งเป็นเทวดาจรที่มาจากราศีพฤษภที่จรมาอยู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านของดาวศุกร์แต่ดาวศุกร์เขาไม่อยู่บ้านเขาไปอยู่ราศีกันดาวพฤหัสซึ่งเป็นเทวดาจรก็ไม่อยู่เหมือนกันตามดาวศุกร์ไปอยู่ที่บ้านของราศีกันด้วยแต่ไม่เห็น ดาวศุกร์อยู่ที่ไหน เทวดาจรก็จะไปด้วยเพราะฉะนั้นเทวดาจรแอบอยู่กับดาวศุกร์ที่ราศีกันถามว่าดีไหมดีครับคำว่าดีคือดีหลายอย่าง ไม่ต้องบรรยายมากดีหลายอย่าง ดาวเทวดาจรทั้งสี่พระองค์เป็นใครบ้างไว้ จะบอกให้ทีหลังเอาละแค่นี้ส่วนเด็กที่เกิด ในวันที่ 10 กันยายนตามเวลาที่โชว์เนี่ยโอ้จะดีนะถ้าจะเป็นที่รักของคนทั้งหลายมีเทวดา คุ้มครองทั้งสี่ทิศมาอยู่ด้วยโอ้จะได้ปฐมเกณฑ์เหมือนกันนะเนี่ยโอ้เทวดาคุ้มครองถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเกณฑ์ของปฐมเกณฑ์แต่ถือว่าดี